สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Fantastic Four First Steps เรื่องราวของลีด ริชาร์ด ซู สตอร์ม จอห์นนี่ สตอร์ม และก็เบน กริม ที่ต่างก็ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ภายในครอบครัว และปรับตัวเข้าสู่การเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพื่อปกป้องโลกใบนี้จากวายร้ายอย่างกาแลคตัส และก็ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ ซึ่งหมายมั่นปั้นมือจะทำลายโลกของพวกเขาให้สิ้นซาก ในปัจจุบันนี้หากมีภาพยนตร์จาก Marvel Cinematic Universe เข้าฉาย มันมักจะมาพร้อมกับคำถามจากฝั่งของผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าจะต้องดูเรื่องอะไรมาก่อนบ้าง หรือตัวละครนี้เคยปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องไหนมาก่อนหรือเปล่า เนื่องจากคอนเทนต์จำนวนมหาศาลของ Marvel Studio เนี่ยเรียกร้ององค์ความรู้และก็ความเข้าใจในไทม์ไลน์อันซับซ้อนของพวกเขาอย่างไม่ประนีประนอม หรือหากพูดให้ชัดเจนมากขึ้น ผู้ชมไม่สามารถรับชมภาพยนตร์บางเรื่องของ Marvel แล้วเข้าใจในทุกบริบทได้ หากไม่เคยรับชมซีรีส์ทางสตรีมมิ่งของพวกเขามาก่อนนั่นเองครับ แต่ข้อจำกัดนั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงไปใน The Fantastic Four First Steps ซึ่งผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Matt Shakman ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าเหล่าสี่พลังคนกายสิทธิ์ฉบับล่าสุดนั้นจะดำเนินเรื่องอยู่ในจักรวาลของตัวเอง ซึ่งเป็นคนละจักรวาลกับเหตุการณ์หลักของ Marvel Cinematic Universe จึงทำให้เราในฐานะผู้ชมเนี่ยพอจะเข้าใจได้นะครับว่า แม้ว่าตัวละครอย่างลีด ริชาร์ดรวมไปถึงจอห์นนี่ สตอร์มเนี่ยจะเคยปรากฏตัวในจักรวาล Multiverse มาแล้ว แต่ The Fantastic Four First Steps เป็นผลงานต้นกำเนิดซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความ Stand Alone และสามารถรับชมมันในฐานะภาพยนตร์เรื่องหนึ่งได้ โดยไม่ได้ยึดโยงกับจักรวาลหลักมากนักครับ แม้ว่าในภายหลังทั้งสองจักรวาลเนี่ยมันก็จะต้องมีการเชื่อมโยงถึงกันอย่างแน่นอน อีกทั้งการตั้งชื่อภาคว่า First Steps ก็นับเป็นการบอกอยู่ไกลๆเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นย่างก้าวของการเริ่มต้นใหม่โดยแท้จริงครับ สิ่งแรกที่สะดุดตามากๆของ The Fantastic Four First Steps คือการออกแบบโลกอันแสนเฉพาะตัวของภาพยนตร์ครับ โดยทุกอย่างนั้นถูกปกคลุมด้วยวิสัยทัศน์แบบ Retro Futurism หรือการจินตนาการถึงโลกอนาคตด้วยมุมมองของผู้คนในอดีต ซึ่งก็ได้ทำให้สภาพแวดล้อมในช่วงยุคปี 1960 ของภาพยนตร์นั้น เป็นการผสมผสานกันของความย้อนยุค และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ในแบบที่ผู้ชมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ทุกองค์ประกอบของภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบงานสร้าง เครื่องแต่งกายของตัวละคร อุปกรณ์ประกอบฉาก และข้อจำกัดทางเทคโนโลยีของภาพยนตร์ ส่งผลให้ The Fantastic Four First Steps เป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์ทางภาพที่แตกต่าง และก็น่าสนใจในทุกรายละเอียดเลยนะครับ นอกจากนี้การที่ภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้วางตัวเองเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของแฟรนไชส์หากแต่เป็นผลงานที่มีความเอกเทศ และก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับภาพยนตร์เรื่องอื่นในจักรวาลมากนัก มันยังมอบความสดชื่นให้กับผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ The Fantastic Four First Steps สามารถทำให้ผมเนี่ยสนุกไปกับการปู รวมไปถึงการขยายความถึงโลกที่ตัวมันเองดำรงอยู่ได้อย่างไหลลื่น แม้จะไม่ได้เป็นหนังที่มุ่งเน้นการเล่าถึงจุดกำเนิดของซูเปอร์ฮีโร่แต่ตัวหนังเองเนี่ยก็สามารถจัดสรรเวลาบนจอ และก็สอดแทรกเรื่องราวต้นกำเนิดของตัวละครเอาไว้ได้อย่างลงตัวครับ ขณะที่โทนโดยรวมของภาพยนตร์นั้น ไม่ได้เป็นผลงานที่เน้นขายความแอคชั่น เนื่องจากตัวหนังเนี่ยมีฉากแอคชั่นอยู่ไม่มากนัก และก็เลือกจะทดแทนด้วยจังหวะการเล่าเรื่องที่ดี และการสร้างสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมครับ โดยการผลักให้ตัวละครนำทั้ง 4 คนเนี่ยต้องเผชิญกับทั้งวิกฤตภายในและก็ภายนอก พวกเขาทุกคนต่างต้องพยายามแก้ปมของสถานการณ์อันซับซ้อนและละเอียดอ่อน แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ภายในครอบครัวของตัวเองไปด้วยนะครับ ซึ่งภาพยนตร์ก็ได้สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่า ภารกิจการปกป้องโลกของพวกเขา มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการปกป้องสมาชิกในครอบครัวเลยแม้แต่น้อยครับ นอกจากสไตล์การเล่าเรื่อง รวมไปถึงงานด้านภาพอันเป็นเปลือกนอกของภาพยนตร์แล้ว เนื้อหาโดยรวมของภาพยนตร์ก็มีความน่าสนใจอยู่ในตัวครับ เนื่องจาก The Fantastic Four First Steps นั้น เลือกจะให้ความสำคัญกับการสร้างและการสำรวจตัวละคร มากกว่าการถลุงงบประมาณไปกับงาน CG และก็ฉากแอคชั่นครับ โดยหลักก็คือ การละวางพลังพิเศษของ 4 ตัวละครนำและเลือกนำเสนอพวกเขาในฐานะมนุษย์ธรรมดา ซึ่งมีชีวิตที่ยุ่งเหยิง และก็มีหลายปัญหาให้รับมือเหมือนกับเราทุกคน โดยเฉพาะการสะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องและความไม่สมบูรณ์แบบของแต่ละตัวละคร ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยมีปัญหาและข้อขัดแย้งกันภายในครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง โดยไทม์ไลน์ที่ภาพยนตร์เลือกก็คือ ช่วงเวลาที่เหล่า Fantastic Four นั้น ช่วยดูแลโลกของพวกเขามาแล้วเป็นเวลา 4 ปี และเป็นช่วงเวลาที่ทั้งรีด ริชาร์ดและก็ซูสตอร์มนั้นกำลังจะมีลูกคนแรกเป็นของตัวเอง ซึ่งก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่า ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงจากคู่รักสู่การเป็นพ่อแม่นั้น มันเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายขนาดไหน เมื่อภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้อุดมไปด้วยฉากแอคชั่นอันแสนตระการตา สิ่งสำคัญที่พยุงเรื่องราวของเหล่าตัวละครไปได้ก็คือ การแสดงครับ นักแสดงทุกคนในเรื่องล้วนเปล่งประกายและก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวเป็นของตัวเอง ไล่มาตั้งแต่ Pedro Pascal ซึ่งมอบมิติและความลึกซึ้งให้กับตัวละครอย่างลีดริชาร์ดได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสามารถผสมผสานความอัจฉริยะทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งมักจะคิดและตัดสินใจทุกอย่างบนสมมติฐาน ตรรกะ และก็เหตุผล เข้ากับความเย็นชา และข้อบกพร่องด้านการจัดการความสัมพันธ์ของตัวละครได้อย่างแนบเนียนหมดจด ซึ่งก็สวนทางกับ Vanessa Kirby ซึ่งมอบชีวิตชีวาและอารมณ์อันหลากหลายให้กับตัวละครอย่างซูสตรอม ตั้งแต่การแสดงถึงความเป็นผู้นำในเวทีการเมืองโลก ไปจนถึงความเป็นแม่ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อจะปกป้องลูกของตัวเอง นั่นจึงทำให้ฉากการกล่าวสุนทรพจน์ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์ ได้กลายเป็นฉากที่ทั้งทรงพลังและก็น่าจดจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วน Joseph Quinn และก็ Ebon Moss-Bachrach ในบทจอห์นนี่ สตอร์มและก็เบน กริม แม้ว่าจะมีเวลาบนจอและมีบทบาทที่น้อยกว่า แต่พวกเขาเนี่ยก็ถูกมอบหมายหน้าที่ในการเติมเต็มความอบอุ่นของครอบครัว และก็คอยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมนะครับ ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำหน้าที่นั้นได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เคมีของนักแสดงนำทั้ง 4 คนเนี่ยเข้ากันได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อมองจากภาพรวมแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ปรากฏบนจอนั้นก็เรียกได้ว่า The Fantastic Four First Steps เป็นการคัดเลือกนักแสดงที่ยอดเยี่ยมในทุกบทบาทจริงๆครับ แม้ว่าจะมีข้อดีที่แข็งแรงมากๆ แต่ The Fantastic Four First Steps ก็ไม่ได้เป็นผลงานที่เข้าขั้นสมบูรณ์แบบ และก็ยังคงมีข้อเสียที่ต้องพูดถึงด้วยเหมือนกันครับ ปัญหาใหญ่ของภาพยนตร์ คือการจัดสรรและการบริหารเวลาของแต่ละตัวละครบนหน้าจอ โดยตัวหนังเนี่ยตั้งใจให้น้ำหนักไปที่ตัวละครอย่างรีดและก็ซูเป็นหลัก ซึ่งก็ทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าใจถึงแง่มุม และก็วิธีคิดของตัวละครทั้งสองคนได้มากกว่าคนอื่น นั่นจึงทำให้เมื่อผู้ชมเนี่ยหันไปมองยังจอห์นนี่ สตรอมและก็เบน กริมแล้ว นอกจากพลังพิเศษในการควบคุมเปลวเพลิง และความแข็งแกร่งแบบเหนือมนุษย์ของทั้งคู่ ผู้ชมเนี่ยแทบจะไม่ได้รู้จักแง่มุมอื่นของพวกเขาเลยครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น ทุกการตัดสินใจที่สำคัญของทั้งสองตัวละคร มันจึงสร้างทั้งความสับสนและความไม่น่าเชื่อถือให้กับผู้ชม เช่น โมเมนต์ที่จอห์นนี่ สตอร์มนั้นเสนอตัวเอง ว่าเขาเป็นคนที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยครอบครัว หรือเบน กริม กับการพยายามสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งในย่านบ้านเกิด ทั้งที่ตัวหนังก็ไม่เคยถ่ายทอดความรู้สึกขาดตกบกพร่อง หรือความโดดเดี่ยวจนต้องเชื่อมโยงกับมนุษย์คนอื่นของตัวละครให้ผู้ชมได้เห็นเลยครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ไม่ได้มีตัวละครเพียงแค่ 4 คน หากแต่ยังมีวายร้ายอีกถึง 2 คนด้วยกันครับ โดยบทบาทวายร้ายหลักนั้นตกเป็นของกาแล็กตัส สิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลผู้หิวโหย และก็ต้องการจะกลืนกินโลกทั้งใบเพื่อขจัดความหิวของตัวเอง ซึ่งเขามีผู้ส่งสารของตัวเองนามว่าซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ซึ่งรับหน้าที่ในการชี้เป้าดวงดาวที่กาแล็กตัสเนี่ยจะกลืนกินนะครับ แม้จะมีบทบาทเป็นเพียงผู้ส่งสาร แต่ผู้ชมเนี่ยกลับได้รับข้อมูลจากฝั่งซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์มากกว่ากาแล็กตัสอย่างชัดเจน หรือพูดอีกอย่างก็คือ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยผู้ชมไม่ได้รู้จักตัวละครอย่างกาแล็กตัสมากขึ้นเลยแม้แต่น้อยครับ นั่นจึงทำให้เขาเป็นเพียงวายร้ายที่แบนราบ และก็ขาดมิติในการติดตามที่น่าสนใจครับ ในมุมหนึ่งก็กล่าวได้เช่นกันนะครับว่า The Fantastic Four First Steps มันมีเรื่องให้เล่าเยอะจนล้น ทำให้หลาย ๆ อย่างในเรื่องนั้นไม่ได้รับการขยายความ หรือว่าถูกต่อยอดอย่างถูกต้องเหมาะสม อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเสียดายมาก ๆ ก็คือ ฉากไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์นั้นมันสั้น แล้วก็มีความรวบรัดตัดตอนจนเกินไป จนทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกไม่อิ่มหลังจากรอคอยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายมาตลอดทั้งเรื่องครับ โดยสรุปแล้ว The Fantastic Four First Steps เป็นผลงานที่ดีในการเปิดเฟส 6 ของ Marvel Cinematic Universe โดยหลังจากมีภาพยนตร์ออกฉายมาแล้วถึง 36 เรื่อง และก็มีซีรีส์ที่ผูกโยงใยเรื่องราวเข้าด้วยกันจนยากจะติดตามไหว ภาพยนตร์เรื่องที่ 37 ของจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ระดับพันล้าน มันได้มอบความรู้สึกสดชื่นที่ผู้ชมเนี่ยห่างหายมานานครับ ด้วยทั้งงานดีไซน์ที่โดดเด่นแปลกตา รวมถึงเคมีและก็ dynamic ระหว่างตัวละครนำทั้ง 4 คนที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีเนื้อหาที่เรียบง่ายและก็เดินในร่องของสูตรสำเร็จ แต่มันก็สามารถเปล่งประกายได้ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมกับพาผู้ชมไปสำรวจความสัมพันธ์ภายในครอบครัว และหัวใจของเรื่องราวที่ว่าด้วยการเสียสละนะครับ สุดท้ายนี้ภาพยนตร์มีทั้ง mid credit scene และก็ post credit scene ให้ติดตามเหมือนเช่นทุกครั้ง ซึ่งก็เป็นการโปรยเศษขนมปังเอาไว้สำหรับการเชื่อมโยงเนื้อหาเข้ากับจักรวาลหลักในอนาคต ตามแบบฉบับของ Marvel Cinematic Universe ที่เราทุกคนคุ้นเคยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Fantastic Four First Steps ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวมักมาพร้อมกับการเสียสละบางสิ่งเสมอ เมื่อมองจากภาพรวมแล้ว สิ่งที่ภาพยนตร์เลือกจะพูดก็คือ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวและการเสียสละครับ โดยตัวหนังได้พาผู้ชมเข้าไปคลุกวงในกับครอบครัวของตัวละคร ซึ่งแม้จะมีภาพลักษณ์บนหน้าสื่อเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ สมาชิกทุกคนในครอบครัวเนี่ยต่างก็ฉลาดหลักแหลม มีความสามารถเหนือมนุษย์ และเป็นครอบครัวที่ได้รับความนิยมจากคนทั้งโลก แต่แท้ที่จริงแล้วพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยก็แทบไม่ได้ต่างอะไรจากครอบครัวของคนธรรมดาทั่วไป ชัดเจนที่สุดก็คือรีด ริชาร์ดที่คล้ายกับมีสถานะเป็นหัวหน้าของครอบครัว แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังคงรู้สึกผิดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับความผิดปกติทางพันธุกรรม นั่นจึงทำให้เขาต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา และพยายามหาเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับทุกคนในครอบครัวอยู่เสมอ ซึ่งความหวังดีนั้นก็ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งและก็คิดเห็นไม่ตรงกันอยู่เป็นระยะ แต่ในขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า พวกเขาทั้งรักและก็หวงแหนความเป็นครอบครัวของตัวเองเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่ในแง่ของความเสียสละก็ได้ถูกสำรวจในหลายระดับนะครับ ตั้งแต่การเสียสละความเป็นส่วนตัว ซึ่งเกิดขึ้นจากการเป็นบุคคลสาธารณะ โดยตัวหนังได้แสดงให้เห็นครับว่า สถานะความเป็นคนดังของตัวละคร มันไม่ได้มอบแต่ชื่อเสียงด้านดีเท่านั้น แต่เมื่อพวกเขาเนี่ยสร้างความผิดหวังให้กับประชาชน พวกเขาต่างก็ถูกรุมถึงจากทั้งกระแสของสื่อและก็มวลชนอย่างรุนแรงด้วยเช่นกัน การมาเยือนของวายร้ายอย่างกาแล็กตัสนับเป็นการเร่งปฏิกิริยาของความขัดแย้ง รวมถึงยังเป็นกุญแจสำคัญในการสำรวจประเด็นเรื่องครอบครัวและการเสียสละของภาพยนตร์อย่างชัดเจนครับ โดยหลักก็คือการส่งมอบแนวคิดที่ว่าการทำอะไรบางอย่างเพื่อครอบครัว มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวเราเอง เพราะมันคือการคิดถึงผู้อื่น และการรักษาความผูกพันโดยองค์รวมเอาไว้ แม้ว่าจะต้องแลกมากับบางสิ่งที่ไม่ได้ถูกใจเรามากนักก็ตามครับ สิ่งที่วายร้ายอย่างกาแล็กตัสเรียกร้อง ซึ่งในที่นี้ก็คือการแลกตัวแฟรงคลิน ลูกชายของรีดและซู กับการที่กาแล็กตัสนั้นจะละเว้นการกลืนกินโลกทั้งใบของพวกเขา ได้กลายมาเป็นกรณีพิพาทใหญ่ของสังคมนำมาซึ่งประโยคสำคัญของเรื่องที่กล่าวโดยซูสตรอมครับว่า เธอจะไม่ยอมแลกลูกของตัวเองเพื่อจะปกป้องโลกใบนี้ แต่เธอก็จะไม่ยอมแลกโลกใบนี้เพื่อจะปกป้องลูกของตัวเองด้วยเหมือนกัน และสิ่งที่เธอจะทำก็คือ การยืนหยัดเผชิญหน้ากับปัญหานี้ร่วมกันในฐานะของครอบครัวครับ ซึ่งตัวละครทุกคนก็ได้ทำการพิสูจน์ความเชื่ออันแรงกล้าดังกล่าว โดยการหยิบยื่นความช่วยเหลือ และแสดงออกถึงความเสียสละในวาระที่จำเป็น ก่อนที่ตัวหนังจะได้เผยไม้ตายของตัวเอง ด้วยการเฉลยความลับของวายร้ายอย่างซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ตัวละครซึ่งมีภูมิหลังอันแสนเจ็บปวด และสามารถผูกโยงเข้ากับแก่นสารอันว่าด้วยการเสียสละเพื่อครอบครัวได้อย่างชัดเจนครับ ดังนั้นหากเรามองย้อนกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริง การมีอยู่ของตัวละครอย่างกาแล็กตัสก็คล้ายกับอุปสรรคหรือปัญหาใหญ่ที่เราทุกคนล้วนต้องพบเจอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ซึ่งในช่วงเวลาที่มืดมนแบบนั้น สิ่งที่เราต้องการเป็นอันดับแรกเนี่ยย่อมเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่นจากคนที่เรารัก ใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังเราอย่างไม่ตัดสิน และก็พร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างในวันที่แสนอ่อนล้านะครับ ในทางกลับกัน สมาชิกภายในครอบครัว ก็น่าจะต้องการการสนับสนุนแบบเดียวกันจากเรา ในวันที่พวกเขาเนี่ยพบเจอกับปัญหาไม่ต่างกันครับ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่า แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีมุมมองต่อครอบครัวของตัวเองอย่างเป็นเอกเทศ และผมก็เชื่อเช่นกันนะครับว่า แต่ละครอบครัวเนี่ยย่อมแฝงไปด้วยร่องรอยของความไม่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ตัวหนังได้บอกกับเราอย่างชัดเจนก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีของครอบครัวนั้น มักจะมาพร้อมกับการเสียสละบางสิ่งเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียสละความชอบส่วนตัว การยอมปล่อยสิทธิ์ในการตัดสินใจในบางปัญหา ไปจนถึงการยอมลดราวาศอกอัตราของตัวเองลง เพื่อความสมานฉันท์ขององค์รวมนะครับ เพราะนิยามของคำว่าครอบครัวนั้น มาพร้อมกับการทำในบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องส่วนตัว และใช้ความผูกพันอันแน่นแฟ้น เป็นแรงผลักดันในการยืนหยัดอยู่เคียงข้างกันเสมอ ไม่ว่าปัญหาที่เจอนั้นจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตาม ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทางไลน์ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ